นั่นแสดงว่าการกล่าวตักบีรในวันอีดที่เราดีใจเนื่องจาก เรามีอัลกุรอาน เดี๋ยวเก็ตใช่ไหมฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย บอกกับกอรูนนะ เล่าเรื่องราวของกอรูนเนี่ย อินนัลลอฮะลายุฮิบบุลฟะริฮีนอัลลอฮ์ไม่ชอบคนที่ชอบดีใจ ฟะริฮีน ไม่ชอบ แต่อีกอายะหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ในซูเราะห์ยูนุส อัลลอฮ์บอกว่า ยาอายุฮันนัส กอดจาอัตกุมเมาอิซะตุนมิรร็อบบิกุมวะชิฟาอุลลิมาฟิสซุดูร วะฮุดันวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน โอ้มนุษย์ทั้งหลาย ได้มีมาแล้วจาอัตกุมเมาอิซะตุนมิรร็อบบิกุม ข้อตักเตือนจากพระเจ้าของพวกเจ้ามายังพวกเจ้า เป็นการเยียวยาสิ่งที่อยู่ในหัวใจก็คืออัลกุรอานเป็นทางนำเป็นความเมตตาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา เราบอกต่อไปกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดบิฟัฎลิลลาฮิวะบิเราะห์มะติฮิว่าด้วยความโปรดปราน และความเมตตาของพระองค์นั้นฟะบิซาลิกะฟัลยัฟเราะฮูด้วยสิ่งเหล่านี้จง ดีใจเถิดเอ้า อัลลอฮ์ไม่ชอบผู้ดีใจ กอรูน ดีใจเวอร์อัลลอฮ์ไม่ชอบแต่ทำไมอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าจงดีใจเถิดหมายถึงว่าถ้าดีใจโดยทั่วๆไป รื่นเริงโดยทั่วๆไปเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ชอบ เนื่องจากทรัพย์สินเนื่องจากชื่อเสียงเนื่องจากอะไรอัลลอฮ์ไม่ชอบแต่อัลลอฮ์ชอบอะไร หรือให้เราดีใจเรื่องอะไรเรื่องอัลกุรอาน ฟะบิซาลิกะเนื่องด้วยความโปรดปรานเหล่านี้ ฟะบิซาลิกะฟัลยัฟเราะฮูจงดีใจเถิด เราจึงมีวันอีดฟิตรีที่ดีใจเนื่องจากเรามีอัลกุรอาน เอาแล้วอีดอัฎฮาล่ะ อีดอัฎฮาอัฎฮาเนี่ยแปลว่าการเชือดสัตว์พลี ซึ่งการเชือดสัตว์พลีเนี่ยย้อนไปสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โทษทีนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามถูกสั่งให้เชือดลูกชายของท่านคือนบีอิสมาอีล บททดสอบจากอัลลอฮ์และสุดท้ายอัลลอฮ์ไถ่ตัวนบีอิสมาอีลให้รอดพ้นจากการถูกเชือด ในสุเราะห์อัสซอฟาตวะฟะดัยนาฮูบิซิบฮินอาซีมอัลลอฮ์บอกหลังจากพระองค์บัญชาให้อิบราฮิมเชือดแล้วเมื่อเขาก้มหน้าลูกแล้วจะเชือดแล้วอัลลอฮ์เรียกอิบราฮิมเอ๋ยเจ้าปฏิบัติตามความฝันแล้วไม่ต้องเชือดแล้ว เช่นนี้แหละเราได้ตอบแทนคนดีและเราได้ไถ่ตัวอิสมาอีลบิซิบฮินอาซีมด้วยการเชือดครั้งยิ่งใหญ่หมายถึงอัลลอฮ์ให้แกะที่ถูกเลี้ยงอยู่ในสวรรค์40 ปีเอามาให้นบีอิบราฮิมเชือดและกลายเป็นซุนนะห์ แนวทางของนบีอิบราฮิมให้เชือดอะไรเชือดกุรบานเรื่อยมาจนกระทั่งสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราดีใจ อีดอัฎฮาเนื่องจาก เราไม่ต้องเชือดลูกตัวเอง และเนื่องจาก การที่อัลลอฮ์ไถ่ตัวนบีอิสมาอิลถามว่าทำไมเพราะนบีอิสมาอิลคือต้นตระกูลของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำให้เรามีนบีมุฮัมมัด แสดงว่าอุฎฮิยะห์อีดอัฎฮาอีดแห่งการพลีของนบีอิบราฮิมที่จะเชือดลูกตัวเองและอัลลอฮ์ให้แกะมาเชือดแทนนบีอิสมาอิลรอด ต้นตระกูลของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอดนบีอิสมาอิลรอดเท่ากับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอดนบีมุฮัมมัดรอดเราก็รอดแสดงว่าอีดอัฎฮาก็เท่ากับอีดซุนนะห์ เรามีซุนนะห์ อิสลามไม่ได้บอกเป็นอะไรนะวันนี้มันเป็นวันเกิดท่านนบี ถ้าเป็นนัยยะนะ การรอดของนบีอิสมาอิลเท่ากับการรอดของนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอดเราก็รอด ดังนั้นเรามีอีดอัลกุรอานและก็อีดซุนนะห์ และซุนนะห์ของท่านนบีคืออะไรก็คือผู้ที่มาอธิบายอัลกุรอานอันนี้นัยยะหนึ่งนัยยะที่สองอีดอัฎฮาเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำฮัจญ์ รุกนอิสลามมี5ข้อ เราอยู่ในเดือนรอมฎอนรุกนข้อที่4คือการถือศีลอด รุกนข้อที่5คือการทำฮัจญ์อิสลามสมบูรณ์ด้วยกับรุกน5ข้อการทำฮัจญ์ อีกนัยยะหนึ่ง ช่วงเทศกาลฮัจญ์ มี5วัน ยามุลอาราฟะห์วะยามุนนะฮ์วะยามุตัชรีกท่านนบีบอกวันอาราฟะห์ วันเชือดก็คือวันอีดอัฎฮา เรียกชื่อหนึ่งว่ายามุนนะฮ์ แล้วก็อายามุตัชรีกอีดูนะอะห์ลัลอิสลาม5วันเนี่ยเป็นอีดของพวกเราชาวมุสลิมทั้งหลายชาวอิสลามทั้งหลาย พี่น้องทราบไหมครับว่าวันที่9วันอาราฟะห์เนี่ยปีสุดท้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปทำฮัจญ์ อายะห์อัลกุรอานถูกประทานลงมาว่าอัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม วันนี้ข้าทำให้ศาสนาของพวกเจ้าสมบูรณ์แล้ว อัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีทำให้ความโปรดปรานของข้าสมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้ววะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะและข้าพอใจให้อิสลามเป็นศาสนาแก่พวกเจ้าแล้ว หมายถึงว่า เริ่มต้นของการประทานลงมาของอัลกุรอานช่วงเดือนรอมฎอนเราเฉลิมฉลอง วันอีด ฟิตรีที่เรามีอัลกุรอาน และ complete start of กุรอานอยู่ในรอมฎอน แล้วก็ complete of กุรอานอยู่ ช่วง เทศกาลฮัจญ์ อยู่ช่วงวันอาราฟะห์เป็นช่วงเทศกาลอีดอีกอันหนึ่งเช่นเดียวกัน แสดงว่าเราอยู่ เราเฉลิมฉลองระหว่างการประทานลงมาของอัลกุรอานกับการสมบูรณ์ของอัลกุรอาน ระหว่าง อัลกุรอานกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระหว่าง รุกลข้อที่4ก็คือการถือศีลอดและรุกลข้อที่5การทำฮัจญ์พี่น้องเห็นไหมฮะ และนี่คือช่วงเทศกาลแห่งความดี เรากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลเนี่ยรอญับชะอ์บานรอมฎอน พอรอมฎอนเสร็จปั๊บเข้าไปชาวานมีวันอีดนะชาวานเนี่ยเป็นตอนต้นของ อัชฮุรุลฮัจญ์ เดือนฮัจญ์เนี่ยเริ่มชาวาน ดุลกอดะห์แล้วก็ซุลฮิจญะห์10วันแรกของซุลฮิจญะห์ เห็นไหมฮะแล้วก็เดือนซุลกอดะห์ก็ควบอีกตำแหน่งหนึ่งนอกจากเป็นเดือนฮัจญ์แล้วยังเป็นเดือนต้องห้าม ซุลฮิจญะห์10วันแรกนอกจากเป็นเดือนฮัจญ์แล้วยังเป็นเดือนต้องห้ามและถัดไปจากซุลฮิจญะห์ก็จะกลายเป็นเดือนของอัลลอฮ์เป็นอีกหนึ่งเดือนต้องห้ามก็คืออัลมุฮัรรอมเรียกว่าชะฮรุลลอฮิลมุฮัรรอม นั่นหมายถึงว่าพี่น้องดูว่าเนี่ยคือเทศกาลแห่งความดีงามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเรา และนี่เป็นภาพรวมที่อัลลอฮ์จัดระเบียบให้กับมนุษย์ในยุคสุดท้าย ยุคที่ไม่มีนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่มีนบีท่านใดอยู่อีกแล้ว เราก็จะอยู่รอดได้ ก็ด้วยกับ เทศกาลเหล่านี้เทศกาลแห่งความดีงามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประคับประคองพวกเรามนุษย์ที่เหลืออยู่เนี่ยหันหน้ากันไปแล้วไม่มีใครเป็นนบี น้องเคยเจอนบีคนไหนไหมฮะ เราจะได้ไปหาไงไม่มีแล้วก็มีแค่กุรอานแล้วก็ซุนนะห์ เท่านั้นไม่มีนบีตัวเป็นๆแล้ว ดังนั้นช่วงเทศกาลจึงมีความสำคัญกับชีวิตของผู้ศรัทธาและมนุษยชาติโดยรวม เราประคับประคองกันให้มันอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านเทศกาลเหล่านี้และหวังว่าเราจะได้ติดตามบรรดาคนที่ล่วงลับไปแล้วในบรรดานบีและรอซูลและเราก็จะเป็นยุคพิเศษพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคพิเศษ ยุคที่ ไม่มีนบี แต่อัลลอฮ์ให้สามารถอยู่ได้ด้วยกับ กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ ใช่ไหมฮะ เราประคับประคองแล้วก็ด้วยแน่นอนว่าด้วยการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอะซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์